Mind&Nat
นี่มันถังน้ำมันอะไรเนี่ยใครเอามาวางอยู่ตรงเนี้ยว่าแต่ชายเกิลนัดกับบันนี่ไว้ที่นี่นี่บันนี่อยู่ไหนน่ะ ว้าวนี่ถังน้ำมันอะไรสูงขนาดนี้
อ่าชายเกิลไม่เห็นบันนี่หรอก
โหยฉันเห็นแล้วบันนี่เธออยู่บนยอดถังน้ำมันเลยเหรอ
ใช่อ้าวชายเกิลเธอเห็นฉันเหรอ
โหยฉันเงยขึ้นไปนะแล้วฉันก็เห็นเธอ
โอ้ยให้ตายเถอะชายเกิลเธอเห็นได้ยังไง
ว้า
ว้าย
ย
อะ
บันนี่เธอจะทำอย่างนี้กับถังน้ำมันไม่ได้นะ
ใครจะไปรู้ว่าถังมีน้ำมันล่ะ
โอ้ยถึงจะไม่มีอย่างน้อยมันก็เหลืออยู่ก้นๆเลยนะ
โอ้ยระเบิดระเบ้อเต็มไปหมดเลยอะ
โอ้
โอ้ยก็คิดว่าเป็นบ้านชายเกิลในบันนี่ขอสร้างบ้านสักหลังได้ไหมชายเกิล
ย โหยแต่ว่าถ้าบันนี่ถ้าเธอสร้างบ้านสูงเท่าถังน้ำมันเมื่อกี้ เราต้องปลอดภัยแน่เลยนะ
เป็นหลังนี้ดีกว่า
โอ้ยเธอไม่สนใจฟังคำฉันหน่อยเหรอ
ก็ฟังเอาไงดี เอาแบบมีถังน้ำมันเหรอนี่ไงอ่ะมีเสา
บันนี่ฉันคิดอะไรดีๆออกแล้ว
อะไรเหรออ่ะมีเสา
ถ้าเราใช้ถังน้ำมันอันนี้เป็นตัวป้องกันมันก็ดีเลยอะสิเวลาสัตว์ประหลาดเข้ามาสัตว์ประหลาดก็จะเจอถังน้ำมันก่อนแล้วมันก็จะระเบิดใส่ตัวสัตว์ประหลาดเลยเอิ่มฉันก็ลืมคิดตรงนี้ไปน่ะ
แล้วเราไม่ตายเหรอ ไอ้ชายเกิลฉันว่าเรามาอยู่ตรงนี้ดีกว่าวันนี้ไม่รู้จะมีตัวอะไรโผล่ออกมาชายเกิล
อ๋อเดี๋ยวฉัน
เราต้องเตรียมพร้อมไว้ก่อนนะรู้ไหมเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวฉันขึ้นไป ฉันอยากตั้งกล้องก่อนนะเดี๋ยวฉันไปตั้งกล้องให้นะบันนี่
ได้เลยตั้งกล้องไว้เอฉันคิดว่าเราน่าจะสร้างบ้านให้มันดีกว่านี้นะในเมื่อชายเกิลไปตั้งกล้องเหรอ
<laughs>
งั้นบันนี่ขอสร้าง ฐานที่มั่นเพิ่มขึ้นอีกหน่อยแล้วกัน
โอเคเดี๋ยวชายก็จะไปติดตั้งกล้องให้เลย
ได้เลยชายเกิลฝากด้วยโอ้ชายเกิล
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันตั้งกล้องให้แล้ว
ไหนกล้องที่เธอตั้งไว้อยู่ตรงไหนเนี่ยโอ้นู่นไงบันนี่เห็นแล้วขยับหน่อยดิแย่งซีน
อยู่นี่ไงอยู่นี่ไง โอ้ยอ่ะอ่ะอ่ะ
เดี๋ยวจะไม่เห็นบันนี่ชายเกิลเธอขยับหน่อย
โอ้ยเธอนี่นะ
ขยับหน่อยแย่งซีนบันนี่เดี๋ยวไม่เห็นในกล้อง
ฮ่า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 
เห็นบันนี่แล้วว่าแต่วันนี้ตัวไหนจะโผล่มาเนี่ย
วันนี้เหรอฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะใครจะไปเดาได้ล่ะ
เอ้ยชายเกิลฉันรู้แล้วตัวอะไรมา
โอ้ ว้า
ว้าย
ว โอ้โหบันนี่
อยู่ๆก็ระเบิดเป็นพลุไฟเลย
ฉันว่ามันผิดคาดแหละ
ไหนชายเกิลบอกว่าจะไปกันมันได้ไงเฮ้ยบ้านหลังใหม่มันนี่อยากทำให้มันมีสระว่ายน้ำจังเลยดูซิมันจะกันได้หรือเปล่าตรงนี้ไม่ดี มุมไม่สวยเดี๋ยวขอวางมุมแป๊บนึงนะ นี่อย่างนี้น่าจะโอเค อุ้ยไม่ผ่าน
โอ้ยต้องมุมไหนล่ะเธอบันนี่
เอ ฉันว่าเดี๋ยวสร้างมุมนี้ดีกว่านี่นี่นี่มุมนี้
ไหนไหนไหนมุมไหน
ไม่ได้ไม่ได้มุมนี้ไม่ได้ไม่ได้
<laughs>
เดี๋ยวแป๊บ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 
บันนี่เธอมาสร้างโอ้
มุมนี้ก็ไม่ได้
โอ้ยวัน
เอ มุมนี้เอ้ยมุมนี้เกือบได้ มุมนี้ได้ไหม
โอ
มุมนี้ดีก้ว่าเอ้ยมุมนี้ละกัน
โอ้โห
โอ้ปาร์ตี้ริมสระน้ำวู้ กระโดดน้ำปั๊มแปม
ว้าว
ผู้ชายก็มาดูแผนกเครื่องเสียงก่อนนี่บันนี่มีเครื่องเล่นเสียงด้วย
โอ้ยเอา
นี่เครื่องเล่นเสียงนี่ใส่ซีดีนะ
เอาไว้ปาร์ตี้ริมสระเหรอ
ใช่ หรือว่าจะเอาแผ่นนี้ก็ได้นี่ไง
โอ้
แผ่นนี้ก็โอเค หรือจะเป็นแผ่นแนวร็อกร็อกวิ
<laughs>
<laughs>
โอ้ยเธอโยนอย่างนี้แผ่นก็เสียหมดสิ
ไม่สนใจบันนี่รวยมาก
โห รวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ไม่มีชายเกิลไม่มีทางหรอก
โอ้ยบันนี่
คือไม่มีตังค์เยอะกว่านี้แล้วได้แค่นี้แหละ
<laughs>
เข้าบ้านดีกว่า ชึบปุ๊บปุ๊บ
เออว่าแต่บ้านเธอ ไม่มีบันไดเหรอ
ไม่มีชายเกิลขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะบันไดมันไม่มีให้ทำยังไงดีนี่เอาเก้าอี้ต่อนี่ห้องน้ำดีวิวห้องน้ำนี่เข้าไปดูสิ ว้าวเปิดไฟปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บ
ว้าวมีกระจกด้วยแต่เป็นกระจกที่มองไม่เห็นตัวเองน่ะ
ใช่กระจก Inception ชายเกิลว้าวเล่นน้ำดีกว่าบำแบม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 เล่นน้ำกันชายเกิลวู้มีแตงโม
<laughs> ว้าว
ตีแตงโมตีแตงโมตีแตงโมโอ้ยขวดแก้วเป้ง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 
ว้า ว ฮ่า โอ
วู้สนุก้จังเลย
ดีจังเลยฉันชอบบ้านแบบนี้น่ะ
ชายเกิลว่าบ้านหลังนี้จะกันชายเกิลได้ไหมเนี่ย
ฉันอยู่นี่ไงมันจะกันชายเกิลยังไง
ไม่ใช่ก็เมื่อกี้มีชายเกิลตัวหนึ่งมาชายเกิลว่าบ้านหลังนี้จะกันชายเกิลได้เปล่า
โหจริงด้วย
บันนี่ว่าน่าจะกันได้นะ
ฉันว่าน่าจะกัดได้เหมือนกันโอ้
ว้ายชายเกิลมา ว้าย
โอ้ยไม่ทันไรมันหายแวบไปกับตา
ชายเกิลฉันว่าหลังต่อไปเราจะเล่นเล่นไม่ได้แล้วนะเราต้องทำเป็นหอบังคับการอันใหญ่ชายเกิลอย่าลืมตั้งกล้องด้วยนะ
เฮ้ยฉันว่าไม่เล่นแล้วแหละเราต้องจริงจัง
จริงจังตลอดละบันนี่อ่ะโอ้ยชายเกิลตั้งกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วเหรอ
ใช่ฉันไปตั้งอยู่บนนู้นน่ะ
ว้าวว่าแต่เธอขึ้นไปได้ยังไง
ฮ่าฉันกระโดดสูง
ว้าวชายเกิลงั้นเรามาขึ้นลิฟต์กันดีกว่าชายเกิลขึ้นก่อนเลย
โอเคมันขึ้นได้ทีละคนเหรอ
อ่ะขึ้นพร้อมกันนี่แหละแต่ชายเกิลขึ้นก่อนไง
โอเคโอเคฉันขึ้นมาแล้ว
โอเค let's go โว้
ไปเลย
โว้โว้ไม่ไป
เอ่มบันนี่อย่าบอกนะว่าลิฟต์พังน่ะ
ลิฟต์ไม่ไปอ่ะ พังอีกแล้วว่าลิฟต์อะโดอะโดเดอะเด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 ้
โอ ย งั้นต้องไต่เชือกลิฟต์ขึ้นไปหรือเปล่าเนี่ย
อ่ะไต่หนึ่งสองสามไปแล้วบันนี่ไม่รอชายเกิลแล้วนะไป
ไต่สลิงไปเลย
อู
ว้า
โอเค เอ๊ถึงแล้ว
โอ้นี่มันเป็นหอบังคับการจริงๆเหรอบันนี่
ใช่ชายเกิลเป็นไงล่ะ
โอ้โหเห็นโดยรอบเลยนะ
ใช่แต่อาจจะเป็นฝ้าสักหน่อยนะ ฉันว่าเราพักพิงตรงนี้ได้นะบ้านหลังนี้เนี่ยอาจจะช่วยป้องกันพวกปีศาจร้ายได้นี่ที่นอนมาวางนี่โอเค
โอเค
ชายเกิลวางนอนตรงนี้นะ
ได้เลย
โอเคเรามีที่นอนกันแล้วเย่แต่งบ้านด้วย
ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs> อาบน้ำตรงนี้แต่ที่อึไม่มีไม่เป็นไรนี่อึใส่ถังนะมุมนี้แล้วกัน
เยอะ
มุมนี้ไว้อึ
เออเสร็จแล้วต้องเก็บไปทิ้งด้วยนะมันเหม็นน่ะ
<laughs> ตรงนี้ขอเป็นโซฟาแล้วกันนะชายเกิลเนาะโอเคแต่ตรงนี้อากาศเผื่อหนาว นี่ปักป้ายไว้หน่อย อุ้ยไม่เอาป้ายไม่เหมาะนี่ฮีเตอร์ อุ้ยเจ๋งอะชายเกิลนี่เผื่อเลี้ยงเลี้ยงชายเกิลไว้ในกรง
เดี๋ยวเธอจะเลี้ยงฉันไว้ในกรงทำไมฉันก็มีที่นอนของฉัน
<laughs> อ๋อขอโทษขอโทษโอเคตอนนี้เราก็มีทุกอย่างครบแล้วเหลือแต่ว่าไม่มีอาหารไม่เป็นไรนี่นี่บันนี่เอากล้วยมาเผื่อชายเกิล
อืม
ชายเกิลเหมือนลิงไงชายเกิลต้องกินอาหารเนาะ
แล้วบันนี่เธอไม่กินเหรอฉันเห็นเธอก็กินหมดทุกอย่างเลยนะ
อืมบันนี่กินนี่แมคโดนัลล์
เอ้าของฉันเป็นกล้วยเหรอบันนี่เธอไม่ทันฉันหรอกฉันแย่งเธอ
<laughs> บันนี่ไปกินแมคโดนัลล์
ฉันได้ยินเสียง
เอ้ยฉันรู้แล้วเสียงอะไรเธอแอบกินแมคโดนัลล์ฉันนี่แน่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 
เอ้ยบันนี่เธอโอ้
โอ้ยให้ตายเถอะชายเกิลนะ
เธอตีฉันเลือดออกนะ
นี่แน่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 
โอ้ย
เฮ้ยตัวอะไรมาเนี่ย
เฮ
อ้ายช่วย้ด้วยโอ้ยมันโดดสูงมากเลยอะ
ย โอ
โอ้ยเฮ้ย
้ นี่ชายเกิลทำไมออกมาเต็มเลยอะ
นั่นนะสิ อ้าวชายเกิล
เฮ้ย มันนี่เธอเป็นอะไร
บันนี่โดน โอ้
โอ้
หอคอยพังว้า
ว้า
ยหอคอยก็เอาไม่อยู่
ย
โอ้ยชายเกิลเมื่อกี้หอคอยยังเอาไม่อยู่เลยอะ
ใช่เมื่อกี้ขนาดเอาจริงแล้วนะ
เอาจริงมากๆด้วย
โอ้ยเอาจริงขนาดนี้ยังไม่ได้ผลน่ะแล้วเราจะต้องทำยังไงกันดีล่ะ
หลังนี้บันนี่ขอนำเสนอ
นี่มันประสาทชัดๆน่ะ
ปราสาทนอยชวายสไตล์
เป็นประสาทอะไรเหรอ
อ่าบันนี่จำเขามาอีกทีหนึ่งอะ
<laughs>
<laughs> ใครรู้บอกบันนี่ด้วยนะจ๊ะปราสาทหลัง้นี้ใช้ไรมากชายเกิลนี่เราสามารถปีนและเดินอยู่บนขอบกำแพงได้ด้วย
โอ อย่างเจ๋งเลยอะ
ใช่อันนี้คือปล่องไฟ
ป่องไฟ
ปล่องฟันบวกไฟเป็นไฟ
<laughs>
เนี่ย
โอ้ยฉันก็ว่าทำไมกลายเป็นปล่องไข่
นี่ตรงนี้เป็นทางเข้านะชายเกิลตรงนี้เป็นห้องโถงสูงสูงมากเลยนี่
มันดูใหญ่มันดูแข็งแรงมากเลยนะถ้าเป็น่
ใช ฉัน
ปราสาทขนาดนี้ฉันว่ามันต้องป้องกันได้แน่นอนน่ะ
ฉันว่าป้องกันได้แน่นอนชายเกิล
ทุกคนว่าป้องกันได้หรือเปล่า
ได้แน่นอน
โอ้ยถ้าได้ก็คอมเมนต์มาเล
ได้แน่นอนโว้ชายเกิลดูบันนี่สิ
ย เออเธอปีนอยู่บนหลังคา
ไป บันนี่ตก
<laughs> ฉันว่าเธอมาอยู่ข้างล่างกับฉันเถอะ
ได้เลยชายเกิลฉันว่าบันนี่ว่าจะสร้างอะไรตรงนี้สักหน่อยชายเกิลออกไปเด
สร้างอะไรเหรอ
ออกไปเดออกไปเด
อ่ะอ่ะสร้างสิ
นี่
โอ้นี่มันอะไรอีกเนี่ย
มันคือเดี๋ยวดีเดี๋ยวออกไม่ได้แป๊บหนึ่งอ่า มันคือ มันคือมันจะจะพูดยังไงดีมันคือที่พักละกันชายเกิลนี่เห็นไหมมีโซฟาน่ะ
<laughs> โอเค เพราะปราสาทเมื่อกี้มันเป็นแค่รอบนอกใช่ไหมล่ะ
ใช่เลยแล้ว ว้าวสวยงามอร่าม้ฉ่ำมากเลยชายเกิลไม่ต้องห่วงหรอกนี่เราเดินเข้าเดินออกได้ปกติก็ตกกะปินะ
โอ นี่มันเป็นการผสมผสานระหว่างปราสาทโบราณกับ บ้านแบบทันสมัยหรือเปล่านะ
ใช่มาจากยุคซาลาบะซอง
<laughs> เลอเนซองหรือเปล่า
อ๋อใช่ใช่ใช่บันนี่จะพูดอย่างนั้นแหละแต่บันนี่จำไม่ได้ยุคซาลาบะซอ้ง
โอ เอาบันไดอันนี้ขึ้นไม่ได้แล้ววะสิ
ขึ้นได้ขึ้นได้เดี๋ยวบันนี่ขอจัดการของแป๊บหนึ่งนี่โอเคอะเดเดตรงนี้หน่อยหนึ่งโอ้เค
โอ อะไรไม่ดีก็เอาทิ้งทิ้งไปเลย
ใช่ให้มันจะอ้า
โอ
ชายเกิลบันนี่เจ้อ
ชายเกิลก็เจอเจอชายเกิ
ฉันว่าหนีก่อนชายเกิลเร็วหนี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 มาก่อนหนีมาก่อน
ล โอ้โอ้หนีไปไหนอันนี้ไปไหนอะ
หนีลงมาทางนี้ทางนี้เร็วเร็วเร็วนี่นี่นี่ชายเกิลนี่
ไหนไหนไหน โอ้ย
ขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้หุย
เราจะต้องไปตรงไหนกันดีล่ะ
เร็วมาเร็วนี่เราปีนขึ้นมาข้างบนโอ้โหย
โอ้
หุย
เราต้องอยู่จุดที่สูงที่สุด
ใช่นั่นไงเราเห็นมันแล้วชายเกิลดูกล้องวงจรปิดเซ วาย้
โอ ย
ในกล้องมองไม่เห็น
มันจะมาหรือยังน่ะ มันมาแล
วายมันมาแล้วโอ้้ยเอาไม่อยู่จริงๆเชียว
วโอ้ย ตอนนี้เราอยู่สูงสุดแล้วนะ
วาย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 
เฮ้ย
วายวายบันนี่วิ่งผ่านก่อนบันนี่วิ่งผ่านโอ้โห
เฮ้ย
โอ้โหกำพงกำแพงกระเด็นกระโดนกระดุน วาย
ว้ายบันนี่เธอไม่รอดแล
แล้วทำไมต้องเอาบันนี่ไปต้ลอดเลยแน่
วว้า
ลางไม่ดีอีกแล้ว
ย Mind&Nat